อืม เออ โอเค อัด อัดคลิป อัดคลิป ใช่ สำหรับวันนี้ อยู่กับผม เอ็ม เอ็ม หนึ่ง และตอนนี้ เรากำลังเล่นวัคซีน หรือว่า กลายเป็นอาณาจักรไวรัสไปแล้ว กลายเป็นอาณาจักรไวรัสไปแล้ว นะครับ เอ้ย ได้ยินบ่เนี่ย อัดคลิปด่าเราว่าคนขี้แพ้หรือเปล่า ไม่ ไม่ครับ M เอ้ย ไม่ใช่ M I T สี่ เออ มันไม่ใช่ T M I ไม่รู้ M I S ไม่ใช่ โอเค เราจะมาทำการลบ ลบ ลบ ยอม ไหม ยอมไหม ยอมไหม ถ้าตอบปฏิเสธ วัคซีนขอยอมแพ้ พูด ดี พูดดีดี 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 ขอยอมแพ้ เค เค แลก แลก พื้นที่โลก พื้นที่โลกเขียนยังไงวะ แลก แลก แลกพื้น แลกพื้น ที่ อ่ะ กันเขียนไปมั่วๆแล้วกันนะ พื้นที่ แลกพื้นที่ โอเค จะเอาอย่างนั้นใช่ไหม จะเอายังไง ผมจะอัดคลิปไม่เกินสามนาทีนะ ถ้าเกินสามนาทีผมจบคลิปนะ พวกเราจะไม่ยอม เสียดินแดน ล้อเล่น หมายถึงแลกพื้นที่กันคนละครึ่งอ่ะ เยอรมันเอาจุด A กับ B ส่วนผมจะเอา C กับ D ไม่ประมาณนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่มายิงกูมัวตัวมัวตัว ไม่ใช่ ไม่ใช่ งั้น ไป ดู ใน คลิป งั้นไปดูในคลิป โอเค เยอรมันแลกพื้นที่ อ่ะคนละครึ่งนะ เยอรมันเอา A กับ B ส่วนผมจะเอา C กับ D โอเคนะ โอเค ตอนนี้มันเกินสามนาทีแล้ว ซึ่งฉากสุดท้ายผมจะฆ่า M I S แล้วกัน M I S จะรู้เรื่องผมไปก่อน โอเคสำหรับวันนี้บ่ายมันเกินสี่นาทีละ อาการอัดคลิปเนี่ย บ๊ายบาย เจอกัน